ภารกิจยามเช้าของเราในวันนี้ก็คือนี่จ้า ตื่นขึ้นมาก็ต้องได้กินนะจ๊ะ ก่อนที่สิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด็กๆเพิ่นก็ต้องเพิ่มพลังก่อนเพิ่นว่านี่ เพิ่นก็ขนเสบียงเข้ามาอันนี้จัดเองนะคะ ว่าเพิ่นสิกินหยัง แม่ก็กำลังสิไปอาบน้ำแต่เพิ่นบอกว่าแม่แม่มากินเป็นหมู่พวกหนูแหน่เอ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้น้ำก็อยากอาบแต่ว่าก็อยากกินหลายกว่า แม่ก็เลยมากินเป็นหมู่ลูกเลยจ้านี่นะคะ ของกินก็มีเยอะแยะจ้าของเด็กๆก็จะเป็นหมูปิ้งข้าวเหนียวนะจ๊ะของแม่ก็สิเป็นอ่าอิหยังล่ะ อันแหนมค่ะแหนมปิ้งนะคะ กับข้าวเหนียวแล้วก็จะมีขนมถั่วแปบน้ำเต้าหู้เนาะจ้ะเนาะเด็กๆเพิ่นก็สิมีขนมเสริมมานำตอนเช้าๆนี่คันหิวก็กินไปเลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าร่างกายเราต้องการพลังงานเนาะอันใดมีประโยชน์เราก็กินเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็กินท่าช่างจ้ะเพราะว่ารู้สึกว่าออกไปส่องเบิ่งรถแล้วรถมันยางรั่วเนาะค่ะเนาะมันบ่สามารถที่จะบดออกไปอ่าปะได้ก็เลยโทรเอิ้นช่างเพิ่นมาเบิ่งให้เนาะระหว่างนี้เราก็หาหยังกินรองท้องไปก่อน จริงๆกินแหนมตอนเช้าก็บ่ค่อยดีต่อท้องดอกนะคะ มันจะเฮ็ดให้ท้องไส้ปั่นป่วน แต่บ่เป็นหยังค่ะ อยากอันหยังก็กินอันนั้นแหล้วเนาะค่ะเนาะบ่คะลำกินดอกคะลำไปหลายมันก็สิอดเนาะมันก็สิบ่ได้กินเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะระหว่างนี้น้องน้ำหนึ่งเพิ่นก็เข้าไปเอาของอยู่ทางในนะจ๊ะนี่ล่ะจ้ะก็ย่างเข้าๆออกๆนอกห้องนะคะ นี่ล่ะชีวิตคุณแม่ลูกสองก็สิวุ่นวายอ่อนอัวแหน่แต่ว่าก็มีความสุขนะคะ มีหยังก็กินนำกันนะคะ แบ่งปันกันเห็นบ่นี่ขนาดแม่สิไปอาบน้ำแท้ๆลูกก็ยังเอิ้นมากินข้าวนำโอ้ยเรื่องกินแม่บ่หินะจ๊ะว่าแต่เอิ้นข้อยก็กินนำเบิดนั่นล่ะค่ะ ของแซ่บเนาะคันเฮาได้กินเนาะร่างกายเฮาก็สิมีพลังนะคะพร้อมที่จะเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่อไปเนาะจ้ะเบิ่งติน้องน้ำฟ้ากินแบบชิลแฮงนะคะ พี่น้องเนาะความสุขของเพิ่นจ้ะเดี๋ยวกินแล้วจั่งไปอาบน้ำแต่งตัวเนาะนี่จ้าอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วน้องน้ำหนึ่งก็บอกว่าช่างมาแล้วจ้าเอื้อยฟ้ามาเอิ้นเอื้อยนะคะ ส่วนเอื้อยก็จัดที่นอนอุ้ยพุ่นน่ะเรียบร้อยเลยเพิ่นจัดงามคักขนาดจ้ะหลังจากหันก็มาส่องเบิ่งช่าง มาจอบเบิ่งว่าช่างเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดนะคะนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็หมุนหมุนน็อตออกก่อนเนาะจ้ะเนาะหลังจากหันเพิ่นก็สิกระทุ้งกระทุ้งเพื่อที่จะเอาล้อไปเฮ็ดเนาะนี่ช่างเผลอเจอน้องน้ำหนึ่งรีวิวมาฟังนะจ๊ะ
เอาไว้อยู่นี่ไม่รู้ลืมเลย ว่าแต่เนี่ยรอยเล็กมากเลยค่ะ เขากำลังเอาล้อมาคืนนะคะ นี่ค่ะข้างนี้ข้างนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ นี่ค่ะที่เขาถอดออกมา อันนี้ของรถเราใช่ไหมพ่อ
ของช่างลูก
เป็นไดคะฝีมือครีเอเตอร์น้อยรีวิว นี่มาวนช่างอีกแล้วจ้ะอยู่ในช่วงที่กำลังอยากรู้อยากเห็นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ